เนี่ยผมขันไว้ <laughs> เช็คนะครับเช็คเช็ค เพราะว่าเมื่อกี้ก็แม่แป้งนะครับ ตัวยูหลุดนะครับ ก็เลยต้องเช็คกันนะวันนี้เช็คของพี่เดือนเช็คของน้องดาวทุกตัวนะครับผม นี่นะครับวันนี้นะครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เรา ให้เจ้าของช้างเขาทำความสะอาดเองเลยนะครับ วันนี้นะครับ จันเจ้าดูครับน้องจันเจ้านะครับ เราจะได้รู้ฤทธิ์น้องจันเจ้าครับความสนนะครับ เจ้าของช้างนะครับ โอ้โห โอ้ย บอลทำไมไม่เอาบอลออกเนี่ยนอนมันแรบแล้ว เพื่อนเอาออกมาก่อนเร็ว นี่ครับ
พี่เพิ่มน้องดึงจุกออก
เจ้าเจ้าเอ้ย
ดูครับดูครับ เรา เออเออเออ เว้ยละบ่เนี่ย เป็นได้ล่ะ
นี่เลย นี่เออ เออรุ่นลูกบอลหนุนไปเลย
นี่นี่ถือจมถือจมลูกบอล เล่นลูกบอลครับเล่นลูกบอลเออเออมาเล่นแล้วพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเซ็ตแท้ๆบ่นี่เอาแม่พี่เปิ้ลเอาแม่เออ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 
เดี๋ยวค่ะพ่อพูด
โอ้เอา แล้วพี่เปิ้ลกวดน้องกินจ่าคู่ประเหตุเอา น้องจ่าคู่ประส้นโอ้
มาทำไมทางนี้ ไปเลย ทำไมมันถึงหลุดอาเจียงเนี่ยฮะ มันหลุดตัวนี้ว่าปื้ม
รู้ตัวไหนพี่พี่รถตัวไหนเสือพี่ตัวไหนโซพี่ ดูนะครับ โอ้ยเนาะ คือสุภาพเรียบร้อยแต่อยู่กับพี่เฟิร์นเนาะโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พอพอที่มันหลุดตัวนี้ตัวติดกับตัวนี้เลยนี่แมนแมน ผมคันแล้วล่ะแต่บ่รู้แน่นบ่ดิ
แล้วฮะ
ตัวในอีกพ่อตัวในอีกตัวที่มันหลุดอ่ะเออตัวที่ประกบโซ่กันเลยเออนั่นแหละ เนี่ยผมขันไว้ <laughs> ขอโทษโทษกันเจ้านะ เออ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 ไปก่อนพ่นพ่นเออเออเออมักความได้มั้ยนี่มักความบ่บดเออเออ ดูนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดนะครับผม
ยัง บอลไปแล้วพวกเขาไปสิ
ดูนะครับดูดูดูชวนพ่อพจน์เล่นนะครับชวนพ่อพจน์เล่นนะครับ
เมื่อวานก็ฝากเงินเข้าไปแล้ว
ไปครับจะไปน้องเจ้าครับน้องเจ้า
เมื่อวานก็ไปฝากเงินเข้าไปแล้วนี่
จะเล่นบอลสีฟ้านะครับ เอาทำไมเวลาพี่เฟิร์นกวาดแล้วทำไมน้องจันเจ้าดูเรียบร้อยอย่างเลยนะครับต่างกับพี่ปอนนะครับผมดู ดูไม่ไม่เล่นไม่อะไรนะครับหรือแบตใกล้จะหมดก็ไม่รู้นะครับดูครับ
อย่าเจ้าเออ
เออไปกวนพ่อพจน์ เออเออ
เออ
เออเออ โอ้โหคนคน โอ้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 
แป้งแป้งแป้ง
ชน จันเจ้า
อย่าอย่าอย่า
จันเจ้า กัดกัดพี่เฟิร์นเลยจันเจ้ากัดเลยกัดเลย
ดาวดาว ทำเอาว่าดาว
ดูนะครับดูดูดู เห็นไหม ขนาดไม่มีลูกบอลนะจันเจ้าก็ยืนเฉยๆนะครับไม่วิ่งชนพี่เฟิร์นนะครับ
ฮะ
ไม่วิ่งชนชนพี่เฟิร์นนะครับดูดูดู โอ้ยคือต่างกันแถเนาะ ทำพ่อเขาว่าเจ้าของสร้างอะเนาะ
ถ้าพี่น้องกัน
มาพี่น้องกันนี่พี่น้องกันตีฉันยาวว่านี่ เออต้นต้นนะ เอื้อเอื้อเอื้อเจ้า อีขาลังขาลังแล้วเจ้าขาลังเอ้ย นี่ส้นส้นเป็นไหนพี่น้องเป็นไหนเป็นไหน โดนแน่บ้านี้บ่ได้กลัวแท้บ่ได้กลัวแท้ ดูครับดูครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะเอา แล้วก็ไปเล่นกับแม่ที่เก่านะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดเนาะไปเติมพลังก่อน
อะไร
มาแล้วมาแล้วลูกผู้ชายพันดี หนูจันเจ้ามาแล้วจ้าดูนะครับดูนะครับปุ๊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 บ
อะไร รับปุ๊บ รับใช้ โทรศัพท์
ดูนะครับดูนะครับ โอ้โหนะ โอ้เตะบอลครับดูดูดู พัฒนาการนะครับ สาวน้อยวัยสองเดือนนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ภารกิจแรกของน้องเฟิร์นนะครับ ภารกิจต่อไปน้องเฟิร์นก็จะได้เข้าพี่เดือนนะครับนี่นี่นี่ มาน้องเฟิร์นมานี่เร็ว เฟิร์นมานี่นะครับนี่นี่
ไปพุ่นนะหมุนอยู่พุ่นเรามา
อ้าวเฟิร์น
ลืม
นี่ครับตอนนี้เราจะได้เช็คตัวยูพี่เดือนนะครับโดย พ่อพจน์และพี่หน่อยนะครับผม
เรียนออนให้ตึงอาเจอเจมอไป
เราก็ต้อง รักษาความปลอดภัยนะครับก็ safety ด้วยนะครับ
ออกมาคือดองเฮ้ย
นี่
เขาเปี้ยหาตายแล้วเฮ้ยไหม
วัยรุ่นขยี้ใบนะครับพี่หน่อยอะ สังกัดผมเองนะครับวัยรุ่นขยี้ใบ
เอา
<laughs> นะครับ
เอาเดี๋ยวนะ
บอกแล้วว่าเดือนยานหนวดพี่หน่อยต้องไว้หนวดที่ดียาวๆคือพ่อพจน์ เมียนครับดูดู
ต้องไหวแล้ว อ่า
นี่ครับ เป็นเด็กดีนะครับพี่เดือน
อ่า จูบเงินหน่อยอ้าว อ้าว
อืม
โอเคเช็คโอเคเลยสิ เอามุนสิ อ่า
เช็คนะครับเช็คเช็ค เพราะว่าเมื่อกี้ก็แม่แป้งนะครับ ตัวยูหลุดนะครับ ก็เลยต้องเช็คกันนะวันนี้เช็คของพี่เดือนเช็คของน้องดาวทุกตัวนะครับผม โดยพ่อพจน์และพี่หน่อยนะครับเป็นคนเช็คนะครับ เดือนเด็กดีก็อย่างนี้คุณนะ กินหญ้าซื่อๆอยู่
ยังยอมแล้วดอก
<laughs> ต้องย่องเนี่ยตัว โอ้โหโหโหขันจะตัวอยู่สีขาด
อ่ะ ที เช็คแล้วละเดี๋ยวเนี่ยเลื่อนกลับมามุนจมอีก
เรียบร้อย <laughs>
เอาอีกยาวอีก
นี่ครับเช็คแล้วเรียบร้อยครับ พอเราไปดูทางนั้นกันต่อครับความวุ่นวายของทางนั้นนะครับ ดูดู จ้าเอาบอลน้อง ครับน้องเฟิร์นนะครับ ผมพาลงปื้มนะครับสั่งการน้องเฟิร์น ของรองผอใบเฟิร์นนะครับทำความสะอาดให้นะครับวันนี้ ดูโอ้โหโอ้โห โอ้โหนะครับโอ้โห
ประตูนั่นน่ะ
โอ้โห
เห็นไหม มีเสาตรงประตูเปิดที่ดาวน่ะ
ดูครับดูครับดูครับโอ้โห <laughs> ไม่หักอีกซะหน่อยเจ้าเอ้ย
ทำอะไรกับเขาเลย
นี่ครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จทั้งสามเชือกแล้วนะครับก็เหลือไปตัดหญ้านะครับเอาน้องเฟิร์นมาถ่าย ให้ครบเร็ว นี่ เมื่อเราคุณหาเลียนใส่บอลน่ะโอ้ยเลยเตะบอลทะลุใหม่ ปวดพ่อดอกเว้ย โอ้โห โอ้โห ดูนะครับดูดู มันจะกวนกวนจนเจ้านะกวนจนเจ้า โอ้ยเตะไปแล้วจนเจ้านู่นบอลอยู่นู่น ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหดูเตะไปหาแม่แป้งเตะไปหาโอ้โหดูดูดู ไปหาพี่ดาวแล้วครับ โอ้โหจะไปหาพี่ดาวแล้วครับบอลนะ อืมอืมอืม นู่นนะครับ ดูดูดู ดูพี่ดาวก็อยากเล่นกับน้องนะครับเดี๋ยวรอพ่อเลินมานะครับให้พ่อเลินพาน้องดาวเล่นนะ แต่ตอนนี้ให้น้องเล่นไปก่อนนะครับฝึกความแข็งแรงนะครับดูดูดูโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 เกินไปนะครับเกินไปครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องช้างพลายดาวมงคลด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม